สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกม แอล โอ เอ หรือที่เรียกว่า League of Ancients นะครับ เป็นเกม MOBA นะครับผมที่ลักษณะก็ถ้าคุณคุ้นกันก็เหมือนกับตัว อาร์ โอ วี นะครับในบ้านเราแต่ดีกว่า อาร์ โอ วี เยอะเยอะมากคือมันเป็นเกม Play to Earn นั่นเองครับผม ใครที่เป็นสาวก อาร์ โอ วี นะครับก็ลองมาจับตาดูหรือรอที่จะเล่นเกมนี้ดูครับ เพราะคุณสามารถที่จะเป็นคนที่เล่นเกมแล้วสร้างรายได้ได้ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้นั่นเอง ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้พิจารณาเกมแบบนี้นะครับสำหรับสายเกมเมอร์จริงๆนะครับ เพราะก่อนหน้านี้นะครับ ใครที่ได้ติดตามเกี่ยวกับเกม NFT ต่างๆ มันจะเป็นเกมที่ไม่ได้เน้น skill play ไม่ได้เน้นรูปแบบเกม เน้นลักษณะของการเผาเหรียญเพื่อที่จะสร้างมูลค่าแล้วก็ชักชวนให้คนได้เข้ามาเล่นเกมเกมนั้น แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปนะครับ เขาจะมาแน่นอนครับ เกมที่ใช้ skill play ในการเล่นเพื่อที่จะ earn ให้สร้างรายได้นะ แล้วเราก็จะโดนแยกออกไปเหมือนกับเกมในอดีต ที่เรารู้จักกันอยู่ไม่กี่เกมเมื่อก่อน Mario Contra อะไรพวกนี้ใช่ไหมเราก็โดนการแยกนะครับ ลักษณะก็คือการแยกความชอบที่เราจะเล่นเกมเกมนั้นนะครับ แล้วก็เมื่อ NFT เกิดมาใหม่ เราก็โดนรวมกันนะครับ เช่นเกมอยู่ไม่กี่เกมในปัจจุบันที่ทำให้ earn กันได้ แล้วก็เข้าไปเล่นกันเยอะๆ แล้วอนาคตเราก็โดนแยกโดยสไตล์การเล่นเกมต่างๆนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นแหละ เราก็จะไม่อาจจะไม่เจอกันอีกต่อไปนะครับ ในอนาคตคนชอบเกมฟาร์มก็จะไปอยู่ในเกมฟาร์ม เล่นเพื่อจะ earn เกมฟาร์ม ใครชอบเกม MOBA ก็อยู่เกม MOBA ใครชอบเกมแนว Counter Strike ก็อยู่ใน Counter Strike จะโดนแยกกันอย่างนี้ แล้วอนาคตอีกไม่นานก็จะเป็นเหมือนกับเกมที่เราเล่นกันอยู่ปัจจุบันนั่นแหละ ที่เขาจะมีการแข่งขันกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ มันจะเป็นช่วงยุคสมัยของมันนะครับผม ตอนนี้เรายังอยู่ด้วยกัน เรายังติดตามช่องต้นน้ำจีจีอยู่ เรายังเป็นเพื่อนพี่น้องกันอยู่ในนี้นะครับ แต่เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เพราะเรามีสื่อสังคมเขาเรียกว่า Discord ที่เราเข้ามาในคุยกันในนี้นะทุกคน <laughs> ไม่ได้หายไปไหนอยู่ด้วยกันตลอด แล้วก็มันมีการทำรายได้อีกวิธีหนึ่งก็คือการซื้อเหรียญนะครับ ที่จะเก็บเก็บไว้นะ อย่าลืมว่าเกมพวกนี้มันจะ earn ได้นะครับ เล่นเพื่อที่จะสร้างรายได้ แล้วก็การทำกำไรโดยที่คิดหรือวิเคราะห์ หรือทำการพิจารณาแนวทางในการเล่นของเราโดยอาจจะเป็นการเก็งกำไรซื้อเหรียญ แต่ก่อนจะเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ ย้ำทุกครั้งว่าคลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปแนะนำการลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงคลิปที่จะบอกว่าตอนนี้เกมมันเป็นยังไง เราควรจะพิจารณาอะไรดูอะไรยังไง แล้วก็รีวิวเกม League of Ancients ตัวนี้เท่านั้นนะครับผม ทุกคนไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะ เงินของคุณอย่าให้ใครก็แล้วแต่มาโน้มน้าวให้คุณไปลงทุนเกี่ยวกับเกมพวกนี้ได้นะครับ ต้องพิจารณาศึกษาแล้วก็ดูหลายๆช่องนะครับ อย่าติดตามแค่ไม่กี่ช่องในการที่จะพิจารณานะครับผม โอเค มาดู League of Ancients ตัวนี้มันดีกว่าตัวเกม MOBA ก่อนอันนี้ที่เป็น PlaytoEarn ยังไง ถ้าเปรียบเทียบพี่ใหญ่ของเกม MOBA ที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็น Thetan Arena นะครับ Thetan Arena เนี่ยมันเป็นเกมคล้ายๆว่าตัวละครจะต้องเป็นหลักนะครับ เพราะยังไงเป็นหลักหมายความว่ามันมีราคาของตัวละครแต่ละตัวแต่ละตัวอยู่ เป็นการกำหนดราคาแต่ละตัวละครแสดงว่าตัวนี้เก่งตัวนี้ไม่เก่ง โดยกำหนดจากราคามาเบื้องต้นนะครับ ดังนั้นผู้ที่มีทุนหนาทุนสูงเข้ามาเล่น เขาก็จะต้องซื้อตัวที่แพงๆเก่งๆมาเล่น ทำให้คนที่เป็นสายที่ทุนน้อยละกันอาจจะฟรีก็มีนะครับ ทุนน้อยหรือฟรีสู้ไม่ได้ในเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นมันทำให้เป็นการเหลื่อมล้ำของเกม MOBA ได้ตั้งแต่เริ่มต้น อันนี้คือเป็นจุดที่ผมมองแล้วมันเหลื่อมล้ำนะครับ แล้วก็มองแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้พิศวาสตรงนี้ เพราะผมเป็นคนที่เล่น Dota สอง มาก่อน Dota สอง มันไม่ได้มีความเหลื่อมล้ำของฮีโร่ ฮีโร่ทุกตัวสามารถจะแก้ทางฮีโร่แต่ละตัวด้วยกันได้ อันนี้คือจุดแข็งของ Dota เขาให้ชุดหรือเราไปซื้อชุด หรือเราไปลงทุนกับชุด มันทำให้เราเนี่ยมาแต่งตัวเพื่อเป็นแฟชั่นสวยๆเท่านั้นนะครับ ชุดทุกอย่างไม่ได้เพิ่ม stat หรือ status ให้กับตัวละคร เพียงแต่เอฟเฟกต์สวยๆที่เกิดขึ้นจากตัวละคร มันทำให้ตัวละครนั้นดูเท่แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ อาร์ โอ วี ก็น่าจะเหมือนกันนะ ผมไม่ได้เล่น อาร์ โอ วี นะครับ แต่รู้ว่าเกมมือถือที่เป็นลักษณะ MOBA ที่ดังๆอยู่คือ อาร์ โอ วี ในประเทศไทยเนาะ ก็ประมาณนั้นทำให้ผมเนี่ยไม่ได้มองหรือไม่ได้ตามข่าว แต่ถ้าใครได้ดูข่าวของตัว Thetan Arena ตอนนี้เหรียญมันทำการ go to the moon ไปแล้วนะครับผม มาดูเหรียญของมันหน่อยเพื่อจะพิจารณาสำหรับใครที่ตกรถนะครับ ที เอช จี ตัวนี้ แต่เหรียญมันมีสองตัวนะ แต่ตัวนี้ ที เอช จี ขายก่อนแล้วนะครับ Thetan Gem นี่ก็ไปราคานี้ไปแล้วนะครับทุกคน เก้า ดอลลาร์ ก็เราก็เคยดูกันอยู่ตั้งแต่ สาม สี่ นี่ผมซื้อตั้งแต่ตอนนี้นะ ขึ้นไปผมก็ไม่ได้ติดตามเลยนะครับ ขออภัยจริงๆ ใครที่ตกรถไปเหมือนผมแล้วก็ต้องทำใจนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือจะลงต่อไปในอนาคต แต่ผมก็ทำการเปลี่ยนขบวนรถแล้วแล้วมาจับตาดู แอล โอ เอ นะครับ League of Legends เพราะเป็นเกมที่ผมมองว่ามันน่าจะไปได้ดีและไปได้ไกล เพราะลักษณะ gameplay ที่มันไม่เอื้อให้กับผู้เล่นที่มีทุนทำให้มีผู้เล่นที่เข้ามาเพื่อที่จะ earn หรือซื้อชุด อาจจะเป็นคล้ายๆลักษณะของ Dota สอง นะครับ ที่เป็นลักษณะผู้เล่นโดยที่ทุกคนใช้ skill play เล่นได้อย่างเต็มที่โดยไม่เอา stat จากชุดมาบวก หรือว่าซื้อตัวละครราคาแพงๆมาเล่นนะครับ ผมทำทำให้เนี่ยเป็นการแข่งแบบเสมอภาคอนาคต พวกเราเนี่ยที่เล่นเกมนี้ก็อาจจะเป็นผู้เล่นไม่จำเป็นจะสร้างรายได้โดยการเป็นสตรีมเมอร์หรือเป็น player เกมไปแข่งพวกนี้นะครับ เราอาจจะเล่นเก่งโดยเราหาวิธีการหาเงินเองได้จากเกมนะครับ อันนี้เป็นจุดดีของเกม PlaytoEarn ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น เกมตัวนี้นะครับเพิ่งออกเว็บมาไม่นานนะครับ ก็มาดูroadmap ของเขาหน่อยนึง อ่ะไล่เว็บก่อนดีกว่านะครับ ไล่เว็บนี่ก็ประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้มี private sale ก็ใครสนใจ <laughs> มีทุนมีบริษัทจะไปเป็น private sale ของเขาก็ได้นะ แต่เราน่าจะรอ ไอ ดี โอ นะครับ มาดูกันตามนี้ white paper ก็มีตามนี้กดเข้าไปหน่อย ผมขออนุญาตไม่อ่าน white paper ให้ให้ฟังนะครับผมผมไม่สันทัดเรื่องแบบนี้จริง ๆ เลยขออภัยก็ไปอ่านกันเอง หรือไปดูสตรีมเมอร์ท่านอื่น ตามที่บอกไว้แล้วว่าไม่ควรจะดูคนเดียวเนาะการสตรีมเมอร์หรือเป็นการดูรีวิวต่างๆ ก็ดูหลายเว็บดีสุดนะครับผมก็ประมาณนี้นะ นี่ complete ขีดค่าเรียบร้อยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของ NFT sale แล้วก็ pre sale นะครับ white paper มาแล้ว private sale ก็มีนะครับ แล้วก็รอเหรียญของมันที่จะออกเพื่อจะทำการซื้อหรือเก็งกำไรก็แล้วแต่นะ มันอยู่ที่ว่าเราจะลงทุนแบบไหนเกี่ยวกับเกมเกมนั้นนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เกมมันจะเริ่มที่จะ beta test ก็ปีหน้าเลย ดังนั้นช่วงนี้มารอดูทีท่าของมันกันนะครับผมเราต้องจับตาดูนะ ว่าเราจะลงลงทุนกับเกมไหนก็มานั่งพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนทีมของเขารู้สึกจะเป็นทีมที่ดึงดึงกันมาก็จะเป็นทีมหลายๆคนก็มาจากหลายๆเกมของเวียดนามนะครับ แล้วก็มีผู้บริหารของไอตัวของ Monsta Infinite มาช่วยเป็นผู้ดูแลอยู่ด้วยนะครับ อ่า ก็ไม่เห็นเหมือนมีประกาศอยู่ตลอด แล้วก็นี่พี่ตังนะครับ ได้สัมภาษณ์ เอ เอ็ม เอ กับท่านผู้นี้ชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วนะ เนี่ย <laughs> ก็เขาก็ทักทายพี่ตัง เฮ้ยตัง สวัสดีตังนะครับ โอเค ก็ไปดูกันได้ในคลิปพี่ตังนะครับ ก็มีอยู่ ผมก็ได้ฟังอยู่ด้วยวันนั้นนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เป็นผู้พัฒนาที่เปิดหน้าแล้วก็มีดีกรีอยู่หลายๆคนเกี่ยวกับเกม แอล โอ เอ อาจจะพ้องเสียงกับ แอล โอ แอล ที่เกม MOBA ของเกาหลีเนาะอาจจะคล้ายๆกันนะครับ หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ เพราะผมไม่ได้เล่น แอล โอ แอล นะ แต่เพื่อให้ง่ายกับผู้เล่นนะ เกมบางเกมก็จะใช้ตัวฮีโร่และ skill ให้คล้ายๆกันเพื่อให้ผู้เล่นได้ปรับตัวได้ง่ายๆในการเล่น อันนี้ก็โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ก็กดเข้ามาดูนะครับ ส่วนตัว Tokenomics นะครับ มันมีกี่เหรียญนะครับ ก็ตอนนี้มีอยู่เหรียญเดียวนะ อนาคตอาจจะมีเหรียญ earn อีกเหรียญหนึ่งก็อันนี้รอดูแล้วกัน แต่ตอนนี้มี แอล โอ เอ อยู่รอที่จะเข้า whitelist นะครับ เพื่อจะซื้อกันพวกเรา อันนี้ก็คือ White Paper ต่อไปมาดูตัวของเกมมันนะ อ่ะ ลงมานะครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือนะทุกคนก็รอดูแล้วกันนะครับ ใครเล่นกับคอมก็ยุ่งหน่อยนะครับ นี่ตามนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะ map ก็ประมาณนี้มี สอง ทีมแบ่งทางซ้ายเป็น Luminous นะครับ Luminous กับ Dark Soul ทางขวาอยู่บนเป็นดำๆนี่แหละ ก็ฮีโร่นะครับ ก็ Coming Soon ก็จะค่อยๆเปิดออกมาเรื่อยๆ อันนี้ก็ลักษณะผมมองแล้วเหมือนจะเป็นที่ hook นะ <laughs> หรือเป็น หรือเป็นที่ล็อกแล้วก็เพื่อจะวิ่งพาตัวเองจ้ำไปหรือเปล่า อันนี้ก็ได้สองแบบนะ ก็คืออย่าลืมว่าเกมพวกนี้ก็น่าจะเอารูปแบบเกมจาก MOBA หลายๆเกมมารวมกันเพื่อให้เราเล่นได้ง่ายๆ แต่พื้นฐานก็น่าจะมาจาก Dota หนึ่งกันหลายตัวเลยนะครับ แล้วก็มาเป็น Dota สอง แล้วอาจจะเอามาจาก อาร์ โอ วี ด้วย ซึ่ง skill ต่างๆ มันก็เวียนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นโทเค็นนะครับ นี่ roadmap ที่เราดูกันไปเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็ติดอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ก็เริ่มที่จะมาเล่นเกม beta test กันปีหน้า คิว หนึ่ง นะครับ แล้วก็ Marketplace Run ก็เริ่มซื้อขาย NFT กันในตลาดก็ปีหน้านะครับ เพราะเริ่มเล่นเกมได้นะครับ ก็น่าจะต้องทำการซื้อในตลาดได้แล้วนะครับ แล้วก็มาการทำ stake เหรียญเก็บไว้นะ นี่นะครับ โอเค ก็หนึ่งปีนะครับ roadmap ของเขาก็ปีหน้าจนถึง คิว สี่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผมมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าจับตามองเกมหนึ่งนะครับ เพราะเป็นลักษณะเหมือนกับเกมที่เราชอบที่ผมชอบเป็นการส่วนตัว แล้วเล่น Dota มาประมาณ เจ็ดแปดพัน ชั่วโมงนะ แต่ผมสไตล์การเล่นเล่น support แล้วก็เป็นคนเล่นที่ไม่ได้เล่นแบบจริงจังแล้วเน้นหัวร้อนนะครับ เล่นเพื่อสนุกผ่อนคลาย ก็อาจจะจะอาจจะเล่นเป็น turbo map ซะมากกว่านะครับ แล้วก็เล่นแบบทำแบบธรรมดาเมื่อก่อนอ่ะไม่ได้แบบ เอ็ม เอ็ม อาร์ นะครับ ดังนั้น เอ็ม เอ็ม อาร์ นี่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะครับอ่าช่องทางติดตามกดติดตามทุกช่องถ้าเราสนใจจะติดตามเขาแล้วนะ ดังนั้นพวกนี้สำคัญนะครับ Discord นะครับเขาจะประกาศข่าวต่างๆใน Discord ส่วนใหญ่นะ ดังนั้นกดติดตาม Discord หลักๆ แล้วก็ข่าวอัปเดตก็จะลงทวิตนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็อาจจะน้อยไป แล้วก็มีกิจกรรมในการติดตาม Facebook เพิ่มขึ้นมานะครับ ในเกมนี้เพราะเขาต้องการยศถาบรรดาศักดิ์เพื่อเอาแจกรางวัลให้เรานะ ดังนั้นกดติดตาม Facebook ไว้ด้วย เพื่อที่จะให้เราเข้าไปติดตามข่าว แล้วก็เมื่อเขาไลฟ์หรือเขาทำกิจกรรมต่างๆ อาจจะมีตำแหน่งแฟนตัวยงอะไรของเขาเนาะเพื่อที่จะให้เราได้รางวัลด้วยนะครับ เออนี่ก็เป็นกิจกรรมเพิ่มเติมของเกม NFT ที่เราติดตามเพิ่มขึ้นมาเนาะก็เกมนี้จับตาดูทุกคนนะครับ แล้วก็เหรียญอย่าลืมว่าถ้าเราไม่ได้ตัวของ whitelist ไอ ดี โอ นะครับ เมื่อถ้าซื้อเหรียญวันแรกแน่นอนเหรียญจะพุ่งทุกเหรียญเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ถ้าคุณมาซื้อวันแรกดังนั้นเราควรจะรอหลังจากสักครึ่งวันแล้วค่อยมาซื้อก็ไม่เสียหายนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกกับทุกเกมเนาะอย่ามาซื้อวันแรกๆนะครับ คุณจะโดน ประมาณนี้เลยนะครับ อันตรายบางคนบอกต้นน้ำต้นน้ำต้นน้ำจริงๆ ผมก็ลองเข้าซื้อให้ดูวันก่อนก็ต้นน้ำจริงๆนะ <laughs> จริงๆ ผมไม่เคยเข้าซื้อแบบวันแรกๆนะ ผมจะซื้อช่วงหลังๆนิดๆนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย แต่ถ้าซื้อช่วงช่วงนี้ก็โอเคนะเนี่ยเห็นไหมสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านี่แล้วก็ผมมาซื้อช่วงนี้ละนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เกมมันจะประมาณนี้นะทุกคนอย่าลืมเมื่อขึ้นไปสูงแล้วนะครับ แล้วก็มันคืออยู่ที่การ ไอ ดี โอ แล้วก็การแบ่งซอยเหรียญให้ให้ผู้ซื้อลักษณะของช่วงหลังจาก ไอ ดี โอ นี่แหละนะครับ ช่วงที่เขาซื้อขายกันปกติในตลาดนะฮะถ้าเราซื้อถูกเวลาถูกตำแหน่งถูกช่วงที่เขาปล่อยให้พวกที่มีเหรียญถือในมือช่วงที่ Pre-sale นะครับ หรือช่วง whitelist ต่างๆ ได้เทขายก็มานะ คุณถ้าคุณเข้าซื้ออาจจะได้ต่ำๆนะครับ แล้วถือยาวๆไว้เนี่ย เห็นไหม ถ้าผมถือยาวตั้งแต่วันนู้นแต่ผมขายหมดนะ ก็ได้กำไรมากี่เท่าแล้วล่ะ เห็นไหมครับ โอเค นี่ก็คือวิธีการทำกำไรเบื้องต้นของเกม ถ้ามันกำลังจะออกมานะ พวกเราสามารถที่จะหาวิธีการเข้าทำได้นะครับ เพราะเกมพวกนี้เมื่อ จะทำการเล่นหรือจะทำการปล่อยที่จะมีกิจกรรมต่างๆ มันจะเป็นปลากราฟประมาณทุกตัวนะครับ ก็หลายช่วงนี้มันเกมตกนะ เพราะผมไม่ได้ตามเกมที่เล่นแล้ว แต่พอเล่นไปสักพักเมื่อมีรายได้เกิดขึ้น อย่าลืมว่าเกมทุกเกมมันก็จะขุดเหรียญออกมาแล้วก็จะมีตกนะครับ เหมือนกับเหมือนกับไอโยฮีโร่เนี่ยวันแรกๆเหรียญก็จะขึ้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆตกลงเนาะ อันนี้มันอยู่ที่การจัดสรรบริหารเกมนะครับ โอเค อันนี้ก็ไม่ได้บอกอะไรดีกว่าเดิม <laughs> นะครับ นี่วานาก้านี่เปิดเกม ก็ก่อนเปิดเกมก็ เหรียญขึ้น แต่พอเปิดเกมมาไม่ถูกใจผู้เล่นเพราะระบบที่ไม่ดีก็ตกลงมาคว่ำถ้วยเลยนะครับ อันนี้ก็ระวังไว้ความเสี่ยงมีทุกเกมเนาะ เพราะเมื่อผู้เล่นเข้าไปเยอะๆ ปล่อยผู้เล่นเข้าไปเยอะเกิน ก็จะเกิดปัญหาตรงที่เซิร์ฟ lag bug แก้ปัญหาไม่ตก แก้ปัญหาไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นปัญหานี้ทุกเกมเลยนะครับผม แต่เมื่อเกมอยู่ในสภาพนิ่งหรือดี ผู้เล่นมั่นใจก็จะอาจจะกลับขึ้นมานะ ก็อีกเกมที่จับตาดูก็วานาก้าแล้วกันนะครับ อืม เหนื่อยกับวานาก้า <laughs> ทำคือผมปั้น land จนเวลเท่าไหร่แล้วเวลเจ็ดแล้วนะ แต่ไม่ได้รายได้สักบาทเพราะถอนแล้วไม่ออกนะครับ ตังค์ไม่เข้า โอเค เรากลับมาดูเกมนี้แล้วกัน นะครับ เกมนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาเมื่อวันเล่นนะ ขอสาธุสาธุ แต่เราทำกำไรเบื้องต้นไปแล้วนะ ดังนั้นไม่มีปัญหาเรื่องการทำกำไร ยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ติดตามช่อง TonnamGG ด้วยครับ มีอะไรใหม่ๆอัปเดตเราก็จะมานะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกที่เต็มๆหลังจากหายไป สามสี่ วันนะกิจกรรม แล้วอีกไม่นานผมก็ต้องไปงานอีกแหละนะครับ ผมไปงานอะไรก็ไปงานบุญนะครับ แล้วก็ครั้งก่อนหน้านี้ที่กลับมาเมื่อวานก็ไปงานโปรโมทบริษัทนพเก้าไทยแลนด์นะ ผมก็มีแฟนทำงานนั้นแล้วผมก็สนุกกับกิจกรรมของเขาเนาะผมก็ไปเป็นตากล้องถ่ายรูปให้เขานะมาดูหน่อยไหมรูปเราประมาณไหนที่เราถ่ายถ่ายไว้อวดหน่อยอ่า นี่ใช่เรื่องไหมจะอวดนี่ครับ นพเก้าไทยแลนด์นะเป็นสมุนไพรไทยนะครับ นี่ผู้บริหาร ก็ฝากติดตามนะครับใครที่มีญาติมิตรสหายสุขภาพไม่ดีก็มาดูเรา search หาว่ามันดียังไงสมุนไพรเราพูดมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวว่าจะเป็นการเคลมเนาะอันนี้ก็ผู้บริหารของเรานะนพเก้าไทยแลนด์อันนี้ก็ไม่รู้ใคร นะครับโอเค อันนี้ก็ผมเป็นคนถ่ายเองนะรูปพวกนี้นะครับโอเคแค่นี้ทุกคนวันนี้สวัสดีครับผม